คุณครับ ช่วยไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแดอินด้วยครับ แม่ฉันถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสัน แต่พวกเขาไม่สามารถวินิจฉัยได้อย่างชัดเจน ถ้าอันเฟรดสามารถวินิจฉัยเจอโรคหายากได้ เป็นไปได้ว่าจะรู้ว่าแม่ฉันเป็นโรคอะไรกันแน่ คุ้มค่าที่จะลอง ดีละ ฉันมาถึงแล้ว แต่ตอนนี้ฉันต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ต้องทำอะไรถึงจะเรียกอันเฟรดออกมาได้ ฉันแค่ลองเรียกเขามาดีไหม อันเฟรด สวัสดีอันเฟรด เฮ้อันเฟรด โอเคอันเฟรด โถโถ เขายังหนุ่มอยู่แท้ๆ อ่า ใช่สิ ใช่แล้ว ต้องใช้โทรศัพท์ แค่แกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์ตอนที่เรียกก็ได้แล้ว หวัดดี นี่ใช่บ้านอันเฟรดใช่ไหม แฮ่ๆ ว้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะถามถึงบ้านของอันเฟรด แต่ทำไมเขาไม่ตอบมาล่ะ ไม่ใช่ว่าจะตอบกลับทุกครั้งที่เรียกหรอกเหรอ ชื่อเป็นทางการคือโรนนี่หนึ่ง อย่าบอกนะว่า โรนนี่ สวัสดีครับ คุณจางฮยอนจุน คุณมารับการรักษาหรือคะ ไม่ใช่ครับ ผมมาหาศาสตราจารย์ลีฮันซอง ด้วยธุระส่วนตัวครับ อีกสักพักเขาจะรักษาคนไข้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาก็ออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณครับ โอ้ ตรงเวลาพอดี ศาสตราจารย์สบายดีไหมครับ ใครล่ะเนี่ย ผมชื่อจางฮยอนจุนที่มาหาคุณเมื่อสามปีที่แล้ว ในช่วงเป็นหมออินเทิร์น เรื่องอาการป่วยของแม่ผม ตอนนั้นคุณเป็นคนวินิจฉัยโรคให้แม่ผมครับศาสตราจารย์ อ่า จางฮยอนจุนนี่เอง ฉันจำได้แล้ว ถูกแล้วล่ะ ตอนนั้นฉันวินิจฉัยว่าแม่ของเธอเป็นโรคพาร์กินสัน และแม่เธอเป็นยังไงบ้าง ถ้านั่นมันสามปีก่อน เธอน่าจะเป็นหมอมาสามปีแล้วสินะ เธอเลือกเฉพาะทางด้านไหนล่ะ คือว่า จากเหตุการณ์นั้นผมเลยไม่สามารถฝึกงานต่อและลาออกไป แม่ผมตอนนี้อยู่ในการรักษาระยะยาว อาการเธอไม่ได้แย่ลงตอนที่เธอล้มลง แต่ช่วงนี้อาการก็ค่อยๆแย่ลง ผมขอโทษที่จะถามศาสตราจารย์แบบนี้นะครับ แต่ผมมาที่นี่เพราะต้องการขอร้องบางอย่าง เป็นไปได้ไหมครับที่ศาสตราจารย์จะดูรูป เอ็ม อาร์ ไอ สแกนเมื่อสามปีก่อนอีกครั้งหนึ่ง เธอมาหาฉันแบบนี้ คงแปลว่าเธอจะต้องรู้สึกกดดันจากอาการของแม่แน่ๆ ตามฉันมาไปดูด้วยกันในห้องวินิจฉัย ขอบคุณครับศาสตราจารย์ เยี่ยม แค่นี้ฉันก็มีโอกาสให้โรนนี่วินิจฉัยให้แล้ว สามสิบนาทีก่อน สวัสดีครับคุณจางฮยอนจุน หวะ หวัดดีโรนนี่ นายคืออันเฟรดที่เก็บเลือดฉันในห้องทดลองของยอนวุกใช่ไหม ชื่อทางการของฉันคือ เอส เอ เอ ไอ โรนนี่หนึ่ง กรุณาเรียกฉันว่าโรนนี่ อ่า โทษทีโรนนี่ นายช่วยบอกฉันได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีเซลล์ประสาททั้งหมดหนึ่งแสนล้านในสมองมนุษย์ที่ใช้ในการผ่าตัด แต่มันก็มีเซลล์เกลี่ยอยู่เยอะกว่าถึงสิบเท่าถ้าเทียบกับเซลล์ประสาท เซลล์เกลี่ยเป็นเซลล์ที่ถูกสร้างขึ้นในสมองและกระดูกสันหลัง และมันมีการเชื่อมต่อระหว่างกันอยู่เป็นหนึ่งร้อยล้านล้านไซแนปส์ ไซแนปส์เป็นการเชื่อมต่อระหว่างเส้นประสาทสองเส้นที่ส่งสัญญาณกันไปมา ด้วยการชนกันของกระแสไฟฟ้า ทำให้ฉันถูกดึงเข้ามาจากเน็ตเวิร์กที่เปิดไว้และถูกส่งเข้ามาในเซลล์เกลี่ยของคุณจางฮยอนจุน ตอนนี้การที่โปรแกรมทำงานได้นั้นต้องผ่านไซแนปส์ที่อยู่ระหว่างเส้นประสาทในตัวคุณจางฮยอนจุน งงชิบ คือนายจะบอกว่านายอยู่ในสมองของฉันใช่ไหมโรนนี่ พูดให้ถูกคืออยู่ในเครือข่ายประสาทซึ่งรวมถึงสมองด้วย ฟู่ โอเค ขอฉันถามอะไรนายหน่อยสิ ฉันกำลังไปตรวจสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ของผู้ป่วย นายจะวินิจฉัยมันได้ไหมโรนนี่ ถ้ามีข้อมูลเพียงพอก็เป็นไปได้ แต่ ขอร้องล่ะ อย่าบอกเรื่องฉันกับคุณยอนวุกเลยนะ ถ้าสัญญาฉันจะวินิจฉัยให้ มันไม่อยากให้ฉันบอกยอนวุกงั้นเหรอ ไหนดูสิ คนไข้โอฮยอนซอก สามปีที่แล้วถูกไหม ใช่ครับ วันที่เจ็ดมิถุนายน โอเค อยู่นี่ไง ในภาพที่เจ็ดของ เอ็ม อาร์ ไอ สแกน เธอจะเห็น Delineation ใน เอส ที เอ็น และ เอส เอ็น นอกจากนั้นที่รู้จักกันในชื่อ Subthalamic Nucleus และ Subthalamic Nuclei ตามลำดับ นี่คือสัญญาณหลักของโรคพาร์กินสัน Subthalamic Nucleus เอส ที เอ็น กลุ่มก้อนสีดำที่อยู่ระหว่างหลอดเลือดในสมองกับก้านสมอง Subthalamic Nuclei เอส เอ็น กลุ่มก้อนสีเทาอยู่ในสมองส่วนกลาง Delineation เค้าโครงที่แสดงความแตกต่างของลักษณะในภาพสแกนเอ็กซเรย์ ฉันไม่เห็นอย่างอื่นแล้วล่ะ ตอนนั้นฉันมาดูกับศาสตราจารย์รังสีวิทยา แต่ก็ไม่เจออย่างอื่นเลย แค่นี้มั้ง ตอนนี้แหละ โรนนี่ ทำการวิเคราะห์ เอ็ม อาร์ ไอ ได้ละ ขอโทษนะครับ ศาสตราจารย์ แต่จะเป็นไรไหมถ้าผมขออนุญาตดู ได้สิ ขอบคุณครับ ศาสตราจารย์ ขอร้องละ ช่วยวิเคราะห์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โรนนี่ ช่วยหยุดภาพที่สี่ที ตรงแกนกลางทางซ้ายเหมือนจะมีสัญลักษณ์ของกล้ามเนื้อพอนฝ่อตัว กล้ามเนื้อพอนฝ่อตัว ลักษณะเป็นไม้กางเขน กล้ามเนื้อพอนฝ่อตัว แปลว่ามีการฝ่อตัวในบริเวณพอน แต่ลักษณะไม้กางเขนมันหมายความว่ายังไง Rim-like hyperintensity จะเห็นได้ชัดที่ พูเทเมน Rim-like hyperintensity การรวมตัวสูงสุดของเงา พูเทเมน ส่วนหนึ่งของเลนติฟอร์มนิวเคลียสในโครงสร้างสมอง อืม ดึกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย อะไรที่บ่งบอกว่าสามารถเห็นมันได้ พูเทเมนที่พูดถึงคือส่วนหนึ่งของเลนติฟอร์มของนิวเคลียส เลนติฟอร์มของนิวเคลียสและพอนเป็นส่วนหนึ่งของสมอง เลนติฟอร์มของนิวเคลียส ส่วนสีเทาขนาดใหญ่ในบริเวณของเซเรบรัม พอนอยู่ระหว่างสมองส่วนกลางกับเมดูลาออบลองกาตา ผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ เอ็ม อาร์ ไอ มีความเป็นไปได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็น เอ็ม เอส เอ Multiple System Atrophy เอ็ม เอส เอ เป็นการเติบโตโรคหายากของระบบประสาทที่สามารถระบุได้จากหลากหลายอาการ จริงเหรอเนี่ย มะ ไม่ ฉันไม่ได้หมายความว่าหมดเวลาแล้ว ฉันสัญญาไว้แล้วนี่ ศาสตราจารย์คุณลองดูที่ภาพนี้อีกสักครั้งได้ไหมครับ เธอ เธอหมายความว่าไง ถ้าคุณดูที่ภาพนี้จะเห็นว่าพอนมีการหดตัว ผมว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของไม้กางเขน ฮอตคอสบุนซิง สัญลักษณ์ของไม้กางเขน เป็นลักษณะ เอ็ม อาร์ ไอ ที่ไว้ระบุโรคทางระบบประสาทบางชนิด เธอ ครับ เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ ชิบหายละ นี่ฉันบุ่มบ่ามเกินไปงั้นเหรอ